Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ อุ้มแรกก็มาปล่อยออกแล้วค่ะ คุณ <laughs> ฝุ่นเยอะมาก ได้เยอะอยู่นะ อุ้มหนึ่งอ่ะ <laughs> ครึ่งรถละ เออ ฮะ บ้านพี่หมูอ่ะ บ้านที่แกทำอยู่ทุ่งนา แล้วแป๊บนึง เสียงดัง อะไรนะ โอ้ ยัง กันตัว ไม่ใช่10 กว่าอยู่บอ อันนี้เพิ่งปล่อยอุ้มแรกเอง แกจะไปขายอยู่ตาดำ ยัง แต่เที่ยวนี้ไปตาดำนู่นแหละเขาจะไปขายอยู่นู่น เจ้าของนาให้ไปนู่น ว่า11ก็ต้องวัดข้าวอีกอยู่ดีนั่นแหละ เต็มรถอยู่มั้ง12 ไร่อ่ะ เพิ่งมาปล่อยอุ้มเดียว อีกคันหนึ่งมันพังว่างจอดซ่อม คนขับไอ้คันนั้นมันไม่รู้ไปไหนด้วยเลย ไม่รู้เห็นพี่หมูบอกว่าไม่รู้มันไปไหน พี่หมูอยู่นี่เขารับซื้อข้าวเท่าไหร่นะ อยู่เนี่ยเขารับซื้อข้าวเท่าไหร่ ยังไม่ได้ไปขาย ไม่รู้ <laughs> ไม่ อยู่ข้างใน บอกเออ ได้ราคาเท่าไหร่บอกด้วย ยังไม่ได้ไปเลย <laughs> นั่นแหละเพิ่งเปิดปกติก็วิ่งขายแต่นี่แหละ แต่เจ้านี้เขาให้ไปตะดำก่อน เอ็งขนแถวนี้บ่ เอ็งขนแถวนี้บ่ เอ็งขนอยู่แถวนี้บ่ อ๋อโอเคยังไงบอกด้วย เสร็จแล้วค่ะ12 ไร่ คันนี้พังค่ะ เดี๋ยวไปลงน่าจะอีกคันนึงไปลงตรง5 ไร่นะคะขนไปตาก แล้วก็อีกคันนึงน่าจะไปตรงที่11 ไร่ เราดู11 ไร่จะขนไปขายหรือยังไง อะไร อะเยอะๆๆสิ่งสิ <laughs> เที่ยวนี้ เที่ยวแรกของ ปีค่ะ เปิดฤดูกาลมาวิ่งล่องสกไกลเลยค่ะ ไปลงสีตาดำนะคะ เกือบถึง อำเภอปราสาทค่ะ ปกติจะวิ่งขายอยู่แถวกันตรวจนั่นแหละใกล้ๆ ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ขน5 ไร่ไปตากนี่เข้าทางไหน <laughs> มุกก็มาขนแถวบ้านไซบ้านทนงนะคะ เขตเนี้ยเขตอำเภอปราสาทหรือเปล่า แต่ตัวมุกเองอ่ะอยู่อำเภอกาบเชิงค่ะ จากบ้านมานี่ก็ ประมาณไปกลับประมาณ40 กิโลได้ค่ะ ก็เลยต้องขี่มอไซค์ไปกลับแล้วจอดรถดำไว้นี่นะคะ ขับมอไซค์ไปกลับเอา แต่ถ้าวันไหนมีขนจนดึกก็จะขับรถดำกลับบ้าน แต่ถ้าเสร็จเร็ว ก็ขับมอไซค์นะคะ กลางวันมันก็ไม่อันตรายหรอก แต่ถ้าดึกๆเราก็มาคนเดียวเนาะ แต่ว่ามันก็ประหยัดค่าน้ำมันรถดำได้เยอะอยู่ค่ะ วันนี้น่าจะเสร็จเร็วค่ะ รถก็แอร์ไม่เย็น ไฟถอยก็ไม่ติด รอดูช่างจะมาตอนไหน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงสีแล้วกันค่ะ ว่าจะได้ ราคาเท่าไหร่แล้วก็12ไร่จะได้กี่ตันนะคะ